เอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะ เรียกได้ว่าสุดทนจริงๆนะคะ หลังจากตลกสาวหนูเล็กก่อนบ่าย หรือภัทรวดีปิ่นทองนะคะ ต้องออกมาขอความคิดเห็นจากโซเชียล ทำเอาหัวอกคนเป็นแม่นะคะ ถึงกับตกใจ ตัวสั่นมือสั่นร้องไห้เลยทีเดียว ตอนที่ได้เห็นคลิปของน้องวินนะคะ ลูกชายสุดที่รัก จมน้ำนานกว่า สิบสาม วินาที หลังจากได้กลับไปดูกล้องวงจรปิดที่ลูกชายไปเรียนว่ายน้ำกับคุณครูท่านหนึ่งที่นัดมาเรียนที่หมู่บ้าน และเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิด จนทำให้เป็นปมในใจของน้องวิน ที่ไม่ยอมไปเรียนว่ายน้ำที่โรงเรียนอีกเลย ซึ่งลูกชายก็ได้แต่ใส่เสื้อชูชีพอย่างเดียว กลายเป็นคนกลัวน้ำในวัยเด็ก ซึ่งหนูเล็กนะคะก็ได้โพสต์คลิปที่ลูกชายจมน้ำ ซึ่งเกิดขึ้นเมื่อช่วงเดือนพฤษภาคมปีที่แล้ว พร้อมกับขอถามความคิดเห็นจากชาวเน็ตว่า เหตุการณ์นี้เกิดจากความประมาทของครูผู้สอน หรือเกิดจากความผิดของน้องวินที่โยนของเล่นและลงไปเอาหมวกเอง เพราะคิดอยู่คนเดียวเดี๋ยวจะเข้าข้างตัวเองอีก ตามแคปชั่นที่เล่าไว้ว่า ขอความคิดเห็นพี่น้องและป้าป้าของน้องวินทุกคนนะคะ ว่าเหตุเกิดนี้เกิดจากความประมาทของครูผู้สอน หรือเกิดจากน้องวินที่เป็นคนใช้ให้ครูผู้สอนช่วยไปหยิบบอลที่ปาไปค่ะจะเล่าให้ฟังนะคะ คือช่วงเดือนพฤษภาคมนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้ลงคอร์สเรียนว่ายน้ำไว้กับคุณครูท่านหนึ่ง นัดมาเรียนในหมู่บ้าน แม่ก็คอยเฝ้าแอบแอบ แต่เวลาวินเห็นแม่ วินก็จะไม่เรียน เลยฝากครูไว้และแม่ก็แอบหลังต้นไม้บ้าน บางทีเดินกลับบ้านบ้าง ถึงเวลาก็มารับ เพราะจ้างมาสอนตัวต่อตัวน่าจะฝากไว้ได้ และในคลิปนะคะเก้าหรือแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำไม่ค่อยได้นะคะ ว่าวินเรียนว่ายน้ำแม่กำลังไปรับ รีบวิ่งทันทีนะคะ เมื่อได้ยินเสียงลูกร้องไห้ ถามครูว่าเกิดอะไรขึ้น ครูบอกว่าวินโยนหมวกครูลงสระใหญ่ และครูจะลงไปเอา แต่วินก็โยนบอลไปอีกฝั่งที่ไม่ใช่น้ำ และบอกให้ครูช่วยหยิบบอลให้หน่อย ครูบอกวินลงไปเอาหมวก และลืมว่าไม่ได้ใส่ชูชีพ ตกใจไม่ได้จมน้ำอะไร และครูก็เฉยๆ แล้วก็ครูก็กลับบ้านไป แต่เราไม่เชื่อใจสักเท่าไหร่ เพราะวินบอกว่าจมน้ำ กินน้ำ สำลักน้ำ แม่เลยขอหมู่บ้านดูกล้องหน่อย และที่เห็นก็ตกใจนะคะ ตัวสั่น มือสั่นร้องไห้รับไม่ได้กลัวลูกตายเหมือนในข่าว และโกรธที่ครูไม่บอกว่าจมน้ำ บอกว่าแค่ตกใจ และครูไม่มีถามไม่ขอโทษ ไม่รู้สึกอะไรเลยนิ่งเฉย อีกสองวันเขาทักมาทวงค่าเรียน เราเลยส่งคลิปไปบอกเขาว่าว่าวินจมน้ำนะ ทำไมครูไม่บอกว่าจม เขาถึงจะพิมพ์มาบอกขอโทษจะไม่ทำให้เกิดขึ้นอีกแปลกใจว่าทำไมไม่ขอโทษตั้งแต่วันนั้นที่จม ทำไมเฉยไป และก็ส่งมาว่า ติดงานยาว เราเลยโอเคไม่เรียนแล้ว แล้วก็เงียบเพราะอยากดูแลความรู้สึกของลูกก่อน ที่จะโวยวาย เวลาผ่านไปก็ช่างมันไม่เอาความอะไรกับครูแบบนั้นก็แค่หาคนใหม่ จนล่าสุดนะคะที่โรงเรียนวินถาม วินเป็นอะไรทำไมไม่ชอบเรียนว่ายน้ำแล้ว วินร้องไห้วินจะใส่ชูชีพอย่างเดียว เกิดอะไรขึ้นเวลาผ่านไปจะครบปี แม่คิดว่าวินจะหายสะเทือนใจแล้วแต่สรุป มันฝังใจลูกไปเลย เป็นปมไปเลย เลยทักไปบอกครูแย่คนนั้น และคำตอบที่ได้คือ ถ้าคิดว่าครูผิดฝ่ายเดียว ก็ไม่มีอะไรจะพูด อีจุดจุดจุดเอ้ย อะ ยังไงล่ะทีนี้ทั้งหมดคือความจริง แต่อยากขอความเห็นจากทุกคนว่าเกิดจากอะไรความประมาทของครู หรือเกิดจากความผิดของวินที่โยนของเล่นและลงไปเอาหมวกเอง ถ้าเกิดจากความผิดของวินนะคะ เราจะได้ไปกราบขอโทษครูเขาที่เราไปเลือกไว้ใจครูแน่ๆ แบบนี้ให้สอนลูกเรา ขอความคิดเห็นด้วยค่ะ เพราะคิดคนเดียวเดี๋ยวจะเข้าข้างตัวเอง งานนี้นะคะทำเอาเหล่าดาราแม่ๆอย่างบุ๋มปนัดดา วิกกี้ สุนิสา และอ๋อมสกาวใจนะคะ ถึงกับเข้ามาคอมเมนต์ใต้โพสต์พร้อมชาวเน็ต บุ๋มปนัดดานะคะ ก็ได้มาคอมเมนต์ว่ากำลังจะคิดให้ลูกไปเรียนว่ายน้ำเปลี่ยนใจแล้ว หนูเล็กนะคะ ก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ตอบกลับ ไปเรียนได้แต่ต้องมีคนเฝ้านะคะ แม่ห้ามให้อยู่กับครูสองต่อสองเลยค่ะแฟนคลับมาตอบกลับนะคะว่าอย่าคิดแบบนั้นค่ะคุณแม่ให้ลูกได้เรียนกับครูและเราต้องไปเฝ้าดูแลเพื่อเพิ่มความมั่นใจและรู้สึกปลอดภัยที่มีแม่มาดูแลเขาพูดจากประสบการณ์ที่เคยพาหลานๆไปเรียนถึงแม้จะมีครูแต่เราต้องอยู่ด้วยค่ะ วิกกี้นะคะได้เข้ามาคอมเมนต์อีกคนค่ะครูไม่ควรหันหลังให้เด็กว่ายน้ำไม่เป็นถ้าจะต้องออกไปจริงๆต้องฝากคนอื่นดูค่ะมันใช้เวลาแค่เสี้ยววินาทีเท่านั้นที่เด็กสามารถตกอยู่ในอันตรายได้เป็นความประมาทของครู ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าเป็นแบบนี้พี่ไม่โอเคแน่นอนแล้วถ้าถามครูไปแบบนั้นแล้วตอบแบบนั้นแปลว่าเป็นคนจังไรค่ะจบส่วนอ๋อมสกาวใจนะคะก็ได้เข้ามาคอมเมนต์เหมือนกันที่ว่าครูประมาทค่ะห้ามคลาดสายตาแม้แต่วินาทีเดียวเพราะนี่คือหนึ่งชีวิตครูแบบนี้ไม่ควรเป็นครูค่ะแฟนคลับก็ได้เข้ามาคอมเมนต์อีกนะคะว่า คนที่ช่วยน้องคนแรกเป็นรุ่นพี่หรือคุณครูคะ ถ้าไม่มีใครอยู่ตรงนั้นจะทำอย่างไรคะ หนูเล็กก็ได้เข้ามาตอบกลับนะคะว่าเป็นพี่ในหมู่บ้านค่ะ แฟนคลับก็ได้เข้ามาอีกนะคะว่าทำไมไม่ไปโรงเรียนที่มาตรฐานเลยคะแม่ ชีวิตลูกหนึ่งคนประมาทไม่ได้เลย หนูเล็กนะคะก็ได้เข้ามาตอบกับนี่เขาเป็นคุณครูโรงเรียนสาธิตพัฒนาที่อยู่ในซาฟารีเวิลด์เลยนะคะ จ้างมาสอนตัวต่อตัวเขาก็เอาลูกเขามาด้วย และเขาไม่ยอมรับว่าเขาประมาท เขาไม่ขอโทษ และเขาไม่ยอมรับว่าเขาประมาท เขาโทษวินเลยขอความคิดเห็นจากคนอื่นค่ะ เพราะคิดคนเดียวไม่ได้เดี๋ยวจะหาว่าเข้าข้างตัวเอง และแฟนคลับก็เข้ามาคอมเมนต์เรื่อยๆนะคะว่าพ่อแม่ไม่ควรละสายตาค่ะ ถ้าไปเรียนตัวต่อตัวผิดทั้งคู่ค่ะ ครูต้องมีกฎบอกเด็กว่าทำอะไรได้บ้างไม่ได้บ้าง อะไรที่เรียนเป็นกลุ่มครูคนเดียวพ่อแม่ต้องประกบ เพราะมันอันตรายถึงชีวิตค่ะ หนูเล็กนะคะก็ได้เข้ามาตอบกลับ อันนี้เรียนตัวต่อตัวค่ะ จ้างมาสอนตัวต่อตัวเขาพาลูกเข้ามาด้วย เด็กที่เห็นในคลิปนะคะ คือเด็กในหมู่บ้านไม่ได้เรียนกับครูคนนี้ค่ะแฟนคลับก็เข้ามาตอบอีกนะคะว่าในฐานะที่ทำธุรกิจสระว่ายน้ำและมีครูสอนว่ายน้ำจำนวนมาก กฎเหล็กของครูก็คือไม่ควรคลาดสายตาหรือหันหลังให้เด็กไม่ควรเลยครับ แบบนี้อาจจะไม่ต้องถึงดำเนินคดีแต่ต้องมานั่งคุยกัน ว่ากล่าวตักเตือนกันให้ดีเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกครับ หนูเล็กก็ได้มาตอบกลับนะคะว่าอันนี้ที่มาช่วยน้องวินเป็นเด็กในหมู่บ้านค่ะ และในนั้นคือเด็กในหมู่บ้านส่วนเด็กที่อยู่กับน้องวินคือลูกของครู ซึ่งครูก็เอามาเรียนกับน้องวินด้วยค่ะ แต่เราจ้างมาสอนตัวต่อตัวนะคะ แฟนคลับก็กลับมาตอบอีกค่ะว่า อุทาหรณ์เลยแม่ ถ้าแม่อยู่ด้วยแล้วลูกไม่เรียน ก็ต้องให้ลูกเรียนต่อหน้าแม่ให้ได้ เพราะถ้าแม่ไม่อยู่ใครจะรักลูกเราเท่าเรา สำหรับเหตุการณ์นี้ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นนะคะ ยังไงก็รอให้เจ้าตัวออกมาชี้แจงอีกครั้ง ซึ่งทาง TOP DARA จะไม่พลาดประเด็นร้อนๆแบบนี้ค่ะ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube TOP DARA ด้วยนะคะ